หลักธรรมต่างๆมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน หากขยายความก็จะได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แบ่งเป็นพระวินัย สองหมื่นหนึ่งพัน ข้อพระสูตร สองหมื่นหนึ่งพัน ข้อ และพระอภิธรรม สี่หมื่นสองพัน ข้อ แบ่งเป็นสามข้อก็ได้คือละชั่วทำดี และทำใจให้ผ่องใสเรียกว่าไตรสิกขาคือศีลสิกขาจิตตสิกขาและปัญญาสิกขาหากจะขยายก็ได้เรียกว่ามรรคมีองค์แปดโดยสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะจัดอยู่ในปัญญาสิกขาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะ จัดอยู่ในศีลสิกขาสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิจัดอยู่ในจิตสิกขาหากย่อให้เหลือเพียงข้อเดียวคือความไม่ประมาทประมาทมาจากมะทะแปลว่าเมาหมายถึงความเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่ประมาทมีความหมายตรงกับคำว่าหยุดเพราะหยุดเอาใจไปผูกไว้กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมีความหมายตรงกับคำว่านิโรธที่แปลว่าดับตัณหา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เมื่อย่อเหลือข้อเดียวคือไม่ประมาท หรือนิโรธหรือหยุดตามวาทะของหลวงปู่วัดปากน้ำที่ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์